สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนำทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดครับ โอ้ มีแผนกจ้องมองด้วย เฝ้ามองดูนะครับ เอามาดูครับหลังจากจานโอ ไม่ได้จับแมคโครขุดดิน ห่างหายไปหลายเดือนนะ เดี๋ยวจะมาลอง test ระบบเจ้าวาเลนไทน์ครับ หลังจากที่พี่เก่งตั้งปั๊มให้มาไม่ถึงไม่ถึง เดี๋ยวผมเลื่อนรถเข้าให้จานโอก่อน เดินมายื่นใส่เอา เออ อันนี้เป็นรถเจ้าอามน้อย ซอยยิกยิกอาการเป็นยังไงจานโอ นี่ครับ ทุกวันนี้ฝีมือมากเลยครับจานโอนี่ <laughs>
อยู่กับกล้องอยู่ใกล้ความสวยจารัตครับ เดี๋ยวผมจะเปิด
ฝีมือฝีมือ
ผมจะเปิดงานให้เกก่อนเกยังไม่เข้าใจเท่าไหร่
เนาะดูตรงนู้นมัน
เห็นไหมผมเปิดให้เห็นไหม
ใช่ตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นที่แกทำอ่ะมันไม่ได้เลยนะผมยังยืนมองอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าแกจะขึ้นโซโล่เป็นเพลง
ผมจะ
โอ้โอ้ไอไอนี่ไอนี่โฟร์แมนบอนี่ประกาศเนี่ยโฟร์แมนประกาศเลยบ่ป้าโตมีหอดระบบโฟร์แมนประกาศออกหอกระจายข่าวอะ
เอาพอรถกระบะเอานี่
เฮ้ยรันเวย์นะเนี่ยใครจอดขวางรันเวย์เนี่ย <laughs> เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเครื่องจะออกแล้ว มีสิ่งกีดขวางรันเวย์หัวกันขาวเหรอเฮ้ยรันเวย์ฝั่งซ้ายไม่มีใครกล้าวิ่งแล้ว <laughs> อืม พอได้ไหมพอได้ไหม เอามาดูครับ จะรอดไหมเจ้าอามจะรอดไหม โอ้มันแรงเว้ยรถมันแรงเว้ย เอาต้อมติดอีกแล้วเมื่อเช้าก็ติด ฮะ ครับครับ เอา งานนี้ อ่ะ คนขับใหม่คนขับใหม่ มาดูเสี่ยตินครับเสี่ยตินบอก เดี๋ยวผมจะลองของหน่อยพี่ เอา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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาจับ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  <laughs> ตักดินโดยจานโอครับ อู้แรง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  เฮ้ย เอาละ <laughs> มา โอ้มาทางนี้ครับมาทางนี้
หักหมดแล้วหักแล้วแหนบเดิม
ไปได้ครับไปได้ เรียบร้อยครับ เถ้าแก่ติน ขับขึ้นมา ขอรองขอรองเถ้าแก่บอกขอรอง ไป เราไปเทหน้างานกันครับ วันนี้ยังไม่เห็นนายหน้าเลยนายหน้าไปไหนเนี่ยนายหน้าเนี่ย ไปนู่นแหละ ที่จอดบุญหลายครับที่จอดบุญหลาย ร้อนแต่เช้าเลยครับผม ทางออกครับ คดเคี้ยวหน่อย จากบ่อถึงปากทางออกก็น่าจะอยู่ประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรครับ เจอกันที่หน้างานเลย เมื่อกี้ไปไม่ถึงที่ครับไปยังไม่ถึงบริษัทเจ้าบุญหลายเลยพอดี เขาโบกเอากลางทางก่อนครับก็เลยต้องวิ่งกลับมาเอาดินใหม่ เอา เดี๋ยวหลบให้เสียบอยก่อน เหลือยางห้าเส้นครับยางเส้นหนึ่งแตกไปแล้ว แต่รถคันนี้นี่ฝุ่นมัน เยอะจริงๆนะเนี่ยบางฝุ่นมันใหญ่เนาะ บางฝุ่นมันครอบหมดเลย ยางห้าเส้นนี้วิ่งกระจายครับ <laughs> วันนี้นี่น่าจะวิ่งงานได้เที่ยวกันเนาะเพราะว่าแมคโครก็ทำเสร็จแล้วครับ แล้วก็จุดที่เทก็ไม่ได้ แยกกันไปแล้ว นะไปที่ หมู่บ้านที่เดียวเลย ครับเมื่อวานนี้ผมกับจานโอเข้าไปในซอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยซอยขวามือเนี่ยโอ้โหทางพี่น้อง อืม ลำบากสุดๆอ่ะ วิ่งจนโชคแตกอ่ะ มาแล้วจานโอมาแล้ว อีขาวจานโอมาแล้วครับ เครื่องยังดีๆอยู่เลยครับคันนี้เครื่องสวยมาก ไปไป อ่าส่วนมากแล้วน้องๆเขาจะเข้าซอยแรกนี่นะครับแต่ผมไม่เข้าผมจะไปเข้าซอยที่สอง ก็วิ่งเลียบคลองเพื่อว่าเราจะต้อง อ่าวิ่งหลบรถหนักนะครับวิ่งหลบรถหนักนี่เราจะมาเข้าซอยนี้ เปิดไฟเลี้ยวด้วยเด้อเข้าอันตรายครับ เดี๋ยวเด็กแว้นเอาไปกินซะงั้น นี่ครับเข้าซอยนี้ครับ ก็วิ่งผ่าน หัวคลองฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นก็ให้รถหนักวิ่ง นี่ผ่านอุโมงค์ต้นไม้ไปนี่แหละ ธรรมชาติ ที่สวยงาม หาไม่ได้ในเมืองใหญ่ บรรยากาศบ้านนอกนี่มันต้องเป็นสัญญาณ ที่ดีครับคือต้องมีฝุ่นน้ำอย่างน้อย <laughs> ฝุ่นบ้านนอกนี่ไม่เหมือนฝุ่นกรุงเทพนะครับฝุ่นกรุงเทพไม่มีการเจือจางนะครับฝุ่นบ้านนอกนี่ ฝุ่นฟุ้งมาแล้วก็ยุบหายไป นี่ นี่คือเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของคนบ้านนอกครับ นี่ครับเราก็ออกตรงนี้ได้ นะ พอเรา รถหนักไปแล้วเมื่อกี้ทอทง ไปแล้วใครใครสังเกตไหมอ่าทอทงผ่านไปแล้วเราก็ต้องรีบ นะครับเพราะว่าตรงระยะทางตรงนี้เนี่ยไปถึงทางลงอ่ะประมาณร้อยเมตรครับ เราต้องรีบไป เดี๋ยวมีรถออกมาก่อนพี่น้อง ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าถ้าภาษาอีสานเขาเอิ้นเป็นโศกครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นทางลาดน้ำเซาะ บอกเขาเอิ้น นี่ครับโอ้เจ้าอามมาครับรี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 บ ต้องรีบลงตรงนี้ครับเจ้าอามมันมาแล้ว นี่ฮะ กระโดดไปเลยครับ นี่ต้องรีบหลบรถหนักครับผม อามออกเที่ยวแรกครับวันนี้ มาดูว่า เที่ยวสองอินดี้จะเป็นยังไงนะพี่น้องนะ เข้ามาโดยเกียร์สอง ตักโดยเท่าแก่ครับผม จานโอขึ้น หกล้อไปแล้ว อันนี้เท่าแก่ขึ้นมาตัก เท่าแก่บอกจะแต่งขอบให้ก่อนครับ แกติน แล้วก็จะทำเป็นทางลงครับ ฟึบ ถอยเข้าไปใส่นี่ดูดูดูสภาพปากบ่อแล้วกันครับนี่ ทางที่จะออกอะ ดูสภาพแล้วกัน แต่ก็ไปได้ครับไปกันได้นะครับผม ไปกันได้ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บุญหลายเลยเด้อ เอาเราจะไปที่ บ้านเจ้าบุญหลายกันเลยครับ ผ่านไปสองคันแล้ว เสียบอยกับจันโอ อันนี้ทอทงเมื่อกี้นี่ผมมาเทตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมกองดินที่อยู่ขวามือตรงหน้ารถทอทงนี่ กับต้อมหมอความคนละเที่ยวครับ หน้าดินสวยครับเขาก็ชอบ ต้องให้สัญญาณนะครับไม่งั้นเขาไม่รู้ครับเดี๋ยวถอยออกมานี่โอ้ยผ่านไถเต็มๆเลย อ้าวถึงบ้านบุญหลายแล้ว ชามออกมาแล้ว โอ้ รถใหญ่เขากลับแล้วตัวนี่ โอ้ยังไม่กลับโอ้นึกว่ากลับไปแล้ว นี่ครับ โอ้เสียเนตรก็มาครับวันนี้ อันนี้หกล้อนะครับหกล้อ สองสี่ศูนย์ เอฟ ที อาร์ ส่วน เจ้าบุญหลายก็อยู่ที่เดิมครับยังไม่ได้ไปไหนไม่ได้ขับเคลื่อนไปไหนเลย ไหนจะถอยยังไงเนี่ย ไหนหน้าเราเนี่ย นี่ครับบุญหลายจอดอยู่นี่แหละ ดูในหน้าเรานะ นี่ครับในหน้าเรา แจกตั๋วครับกระป๋องครับกระป๋องกระป๋องครับ
ใส่กระป๋อง ฮะ
แจกทีละใบนะครับอย่าแจกทีละสองครับไม่เอาครับ
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาก็ใส่กระเป๋าคืน
ผมเป็นคนซื่อสัตย์ครับ แซวอย่าเล่นครับ เอา นี่ครับ เดี๋ยวลงดำก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง เอฟ ซี ไว้เช่นเคยครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าตัว นี่ครับรถรถหล่อรถหล่อ คงกระพันนะครับเจอที่ไหนทักทายได้คันนี้ สามชาได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่น้องครับ